สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับผม ยุทธที่ดินโคราชครับ นายหน้าขายที่ดินโคราชครับ วันนี้ผมมีที่ดิน115ตารางวาครับ เราขายอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ อยู่บ้านเพราม ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ดินสวยมากครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ ด้านหลังเป็นทุ่งนานะครับ ปรับถมนิดหน่อยครับ ปลูกบ้านอยู่อาศัย สวยมากเลยครับ อยู่ติดเพื่อนบ้านครับ ห่างตัวโนนสูงประมาณ4กิโลเมตรเท่านั้นครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ยุทธที่ดินโคราช 0934146125 ครับผม